สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่มของ Samsung A สิบ เอส นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ปุ่มที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นปุ่มตัวเก่านะคะ อันนี้ได้ทำการแกะปุ่มตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ปุ่มตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ มันช็อตนะคะ มันเลยทำให้กดไม่ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวใหม่ก็จะอยู่ในเครื่องนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปจะสามารถใช้งานได้ไหม นี่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ กดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงกดได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ อ่า นี่นะคะ พวก Samsung จะเป็นบ่อยนะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ อาจจะเกิดจากการทำตกหรือว่าโดนน้ำนะคะ มันก็อาจจะทำให้เสียได้นะคะ หรือว่าบางคนใช้งานมาหลายปีนะคะ กดมันแรงๆ กดมันบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้เสียได้นะคะ
เดี๋ยวหนูขอยืมยืมตัวเครื่องที่ซ่อมของคลิปรีวิวแป๊บนึง
นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนปุ่มไปก็จะสามารถกด
เครื่องที่ซ่อม
ใช้งานได้แล้วนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะคะ
นี่ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเปลี่ยนปุ่มก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ